ยักษ์กินนกอเมริกาใต้ แมงมุมขนาดใหญ่ที่สุดในโลก Theraphosa สีบลอนด์หรือที่รู้จักกันในนามแมงมุมยักษ์กินนกสายพันธุ์อเมริกาใต้เป็นแมงมุมขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อ Dr. Peter Naskrecki นักกีฏวิทยาจากฮาร์วาร์ดได้เผชิญหน้ากับเจ้าแมงมุมยักษ์เมื่อปีที่แล้ว เขาได้เขียนบรรยายว่าสามารถได้ยินเสียงเจ้ายักษ์ขายาวเดินเลยทีเดียว Dr. Peter ยังเขียนต่อไปในบล็อกของเขาว่า ทุกครั้งที่ผมขยับเข้าไปใกล้มัน เจ้ายักษ์กินนกก็จะถูขากับหน้าท้องที่เต็มไปด้วยขนของมันทำให้ขนเล็กๆจำนวนมากปลิวออกมาเข้าตาผม และมันทำให้ผมคัน พร้อมน้ำตาไหลไปนานหลายวันขนของเจ้ายักษ์กินนกมีลักษณะคล้ายกับขนใบตำแยที่สร้างความระคายเคืองให้กับผู้ที่สัมผัส Dr. Peter เขียนต่อว่าเจ้ายักษ์จะยกขาหน้าขึ้นมา แล้วโชว์ฟันคู่ซี่ยักษ์ที่มีขนาดใหญ่พอที่จะเจาะรูบนหัวหนู นอกจากนี้เจ้ายักษ์กินนกก็ยังสามารถทำเสียงดังเพื่อข่มขู่ได้ ด้วยการถูขาที่เต็มไปด้วยขนของมันเข้าด้วยกันเจ้ายักษ์กินนกแสนน่ารักนี้หนักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ขนาดเดียวกันกับลูกหมาตัวเล็กๆ คุณผู้ฟังอยากได้มาเลี้ยงสักตัวไหมคะ?